และนี่คือคณะวิทยาการจัดการสาขาการบัญชีของพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสาขาวิชาการบัญชีค่ะ
ทุกคนอยากเป็นนักบัญชีมืออาชีพที่องค์กรต่างๆไว้ใจกันไหมคะ
หลักสูตรการบัญชี คณะวิทยาการจัดการ พร้อมพาคุณสู่ความสำเร็จในสายอาชีพที่มั่นคงค่ะ
เราสอนตั้งแต่พื้นฐานการบัญชีจนถึงขั้นสูงครอบคลุมการจัดทำบัญชีและการวางแผนภาษีอากรค่ะ
พร้อมฝึกทักษะในการวิเคราะห์ข้อมูล การใช้ซอฟต์แวร์ทางการบัญชี และการวิเคราะห์งบการเงินให้กับองค์กรค่ะ
เราไม่เพียงแค่สอนทฤษฎีเท่านั้นนะคะแต่เรายังมอบโอกาสในการฝึกปฏิบัติงานจริงในสถานการณ์ที่หลากหลายมากขึ้นค่ะและนี่คือรางวัลที่ได้จากการปฏิบัติงานจริงออมสินยุวพักรักถิ่นรางวัล The Best และ
ชนะเลิศโครงการสตาร์ทอัพ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
หลังจากจบหลักสูตรคุณสามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพเช่นนักบัญชีผู้ตรวจสอบบัญชีผู้วางแผนภาษีค่ะ
หรือก้าวเข้าสู่การเป็นนักวิเคราะห์งบการเงิน และทำงานในบริษัทข้ามชาติ เพื่อมุ่งเน้นความเป็นมืออาชีพค่ะ
เลือกเรียนการบัญชีวันนี้เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงและเปลี่ยนไปด้วยโอกาสกับพวกเรานะคะ